กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 3 กองบังคับการปราบปราม ร่วมกันจับกุมตัวผู้ต้องหาจำนวน 7 ราย สืบเนื่องมาจากช่วงประมาณเดือนสิงหาคม 2566 เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 1 กองบังคับการปราบปราม ได้รับแจ้งจากผู้เสียหายว่ารถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ายาริสสีดำของตนเองได้ถูกเช่าไปโดยนายภูตะวันและไม่นำรถมาคืนผู้เสียหายจึงได้เข้าแจ้งความที่สภ.ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ต่อมาผู้เสียหายได้พบรถยนต์คันดังกล่าวถูกโพสต์ประกาศขายบนเพจ Facebook ชื่อนางฟ้ารถหลุดจำนำลักษณะน่าจะเป็นเครือข่ายค้ารถยนต์หลุดจำนำผิดกฎหมาย จึงได้มาติดต่อขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ช่วยติดตามทรัพย์คืนและจับกลุ่มคนร้ายผู้มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดมาดำเนินคดี และต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 1 กองบังคับการปราบปรามจึงได้วางแผนล่อซื้อรถยนต์คันดังกล่าวจากเพจนางฟ้ารถหลุดจำนำมีการนัดหมายสถานที่ส่งมอบรถกันที่บริเวณลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร และเมื่อถึงเวลานัดหมายส่งมอบรถเจ้าหน้าที่ได้ทำการจับกุมตัวคนร้ายพร้อมกับยึดรถคันดังกล่าวนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.ปากเกร็ดเจ้าของคดีเพื่อนำส่งคืนให้กับผู้เสียหาย โดยขณะนั้นจับกุมผู้ต้องหา3รายในข้อหาร่วมกันยักยอกทรัพย์หรือรับของโจรแต่ไร้ร่องรอยของนายภูตะวัน ซึ่งผู้ต้องหาทั้ง3รายให้การว่าเครือข่ายที่กระทำความผิดเกี่ยวกับการซื้อขายรถยนต์หลุดจำนำจะมีการส่งต่อลูกค้ากินหัวคิวกันหลายทอด และแต่ละทอดจะมีนายหน้าหักค่าคอมมิชชั่นมีลักษณะเป็นเครือข่ายใหญ่ที่เชื่อมโยงกันและมีการแบ่งหน้าที่กันทำ และในคดีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามสามารถสืบขยายผลไปยังคนร้ายผู้ร่วมก่อเหตุได้อีก4รายจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานขอศาลออกหมายจับในข้อหาร่วมกันรับของโจร และล่าสุดเปิดปฏิบัติการทลายเครือข่ายรถหลุดจำนำสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้เพิ่มเติมรวมถึงตัวนายภูตะวันผู้เช่ารถนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ปากเกร็ดดำเนินคดีตามกฎหมาย กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบจับกุมผู้ต้องหา2รายตามหมายจับของศาลจังหวัดสมุทรปราการ สืบเนื่องจากมีผู้เสียหายแจ้งว่าเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2566 มิจฉาชีพได้โทรศัพท์เข้ามาอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่จากกสทช.และใช้กลอุบายหลอกลวงว่ามีคนไปเปิดบัญชีธนาคารในนามของผู้เสียหายแล้วนำไปกระทำผิดกฎหมายที่จังหวัดนครราชสีมา หากเป็นผู้บริสุทธิ์ให้เข้าแจ้งความและหลอกให้โอนเงินเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ อีกทั้งยังข่มขู่ว่าจะดำเนินคดีจนผู้เสียหายเกิดความตกใจกลัวและหลงเชื่อจึงได้โอนเงินไปยังบัญชีของคนร้ายหลายครั้งรวมกว่า 5 ล้านบาท โดยพบว่าคนร้ายได้โอนเงินต่อไปยังบัญชีธนาคารของนางสาวอุไรพรและนางสาวเพชรลดา เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนกองกำกับการ 6 กองบังคับการปปป.จึงได้ทำการสืบสวนสอบสวนทราบว่านางสาวอุไรพรและนางสาวเพชรลดาผู้ต้องหาตามหมายจับได้ปรากฏตัวอยู่ที่อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว จึงได้นำกำลังเข้าจับกุม เบื้องต้นผู้ต้องหาได้ยอมรับว่าได้เปิดบัญชีดังกล่าวจริงและยังได้เปิดบัญชีสำหรับซื้อขายคริปโต โดยได้ค่าตอบแทนจากการเปิดบัญชี 2,500 บาท และเมื่อผู้เสียหายหลงเชื่อและโอนเงินมายังบัญชีม้ามีการโอนเงินออกจากบัญชีแต่ละครั้งเกิน 50,000 บาทจะต้องทำการสแกนหน้าทุกครั้ง ผู้ต้องหาทั้งสองได้ข้ามไปนอนยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเพื่อรอไปสแกนใบหน้าเพื่อโอนเงินตามที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์สั่งเพื่อจะทำการโอนเงินต่อไปยังบัญชีม้าอื่นๆและบัญชีที่ทำการซื้อคริปโตเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกอายัดบัญชีและจะได้รับค่าตอบแทนจากการสแกนใบหน้าอีกครั้งละ 1,000 บาท เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงควบคุมตัวนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.บางพลีจังหวัดสมุทรปราการเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป มูลนิธิป่อเต็กตึงนำโดยนายวันชิตศิรศรีรองผู้จัดการใหญ่พร้อมด้วยนางสิริพรกระจ่างล่าผู้จัดการฝ่ายสังคมสงเคราะห์และนางสาวสุภรสมบัติเจริญไทยหัวหน้าแผนกส่งเสริมการศึกษาและอาชีพ ร่วมกับสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นำทีมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่มอบกระบอกน้ำขนาด 2 ลิตรรวมจำนวน 4,000 ใบ รวมเป็นเงิน 232,000 บาทเพื่อเป็นของขวัญและเป็นกำลังใจให้แก่ผู้พิการเนื่องในงานวันคนพิการครั้งที่ 54 ประจำปี 2566 ณ อาคารกีฬาเวส 2 ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นเขตดินแดงกรุงเทพมหานคร ที่ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดจันทบุรีร่วมกับสำนักงานอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดจันทบุรี หน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดจันทบุรี สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดจันทบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัวประจำปี 2567 เพื่อรณรงค์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนเกิดความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว ผ่านช่องทางต่างๆ รวมทั้งส่งเสริมให้ภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม เข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหา และบุคคลในครอบครัวในระยะยาว โดยมีนายอภิรักษ์ทิมวงศ์ อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานในการเปิดกิจกรรม นางดุสิตา เชาวเลิศ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ร้อยตำรวจเอกดร.ตีลุป ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต นางสาวอรุณรัตน์ มงคลพิทักษ์กุล รองนายกเทศมนตรีนครรังสิต ร่วมกันจัดกิจกรรม เดินรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็ก สตรีและบุคคลในครอบครัว ประจำปี 2566 ที่งานถนนคนเดินเทศบาลนครรังสิต โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์กว่า 200 คน สำหรับกิจกรรมเดินรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็ก สตรี และบุคคลในครอบครัว เกิดขึ้นหลังจากทางองค์การสหประชาชาติ ได้กำหนดให้วันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันยุติความรุนแรงต่อสตรีสากล และคณะรัฐมนตรีได้กำหนดให้เดือนพฤศจิกายนของทุกปี เป็นเดือนรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรีมาตั้งแต่ปี 2542 โดยกิจกรรมดังกล่าวได้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด รวมพลังหยุดความรุนแรงต่อเด็ก สตรี และบุคคลในครอบครัว เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้ทุกภาคส่วน และภาคประชาสังคม ได้รับทราบถึงพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว พ.ศ. 2550 รวมทั้งประชาสัมพันธ์การเฝ้าระวัง แนวทางการแจ้งเหตุ และคุ้มครองสวัสดิภาพบุคคลในครอบครัว จากการถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัว สามารถเป็นพลังในการยุติความรุนแรงต่อเด็ก สตรี และบุคคลในครอบครัวให้หมดสิ้นไป โดยในปีนี้การรณรงค์เน้นให้คนในสังคมตระหนักรู้ถึงปัญหาความรุนแรง โดยเฉพาะเรื่องการปรับเจตคติของคนในสังคม เพื่อเกิดการสร้างกระแสสังคมในการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ผ่านสื่อ โดยใช้แนวคิด รวมพลังหยุดความรุนแรงต่อเด็ก สตรีและบุคคลในครอบครัว ซึ่งมีการประชาสัมพันธ์ช่องทางต่างๆ ให้สังคมตระหนักต่อประเด็นปัญหาความรุนแรงต่อเด็ก สตรี และบุคคลในครอบครัว รวมทั้งกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนในสังคมเข้ามามีส่วนร่วมในการรณรงค์ สนับสนุน และร่วมจัดกิจกรรมด้านการป้องกัน และแก้ไขปัญหาความรุนแรงต่อเด็ก สตรี และบุคคลในครอบครัว โดยจัดกิจกรรมรณรงค์ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคพร้อมกันทั่วประเทศ ด้านของร้อยตำรวจเอกดร.ตีลุปทูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิตกล่าวว่าอยากเชิญชวนทุกคนงดและลดความรุนแรงในครอบครัว เพื่อช่วยกันสร้างสังคมที่ดีไร้ความรุนแรงให้เกิดขึ้นในจังหวัดปทุมธานี ซึ่งบรรยากาศภายในงานได้มีการเดินรณรงค์พร้อมแจกโบรชัวร์ให้กับพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่มาเดินเที่ยวชมงาน ถนนคนเดินเทศบาลนครรังสิตซึ่งได้รับเสียงตอบรับที่ดีมาจากคนในงาน
ผมวันนี้เป็นวันยุติความรุนแรงนะครับของสากลนะซึ่งนะฮะสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปทุมธานีนะร่วมกับจังหวัดปทุมธานีอบจ.นะครับแล้วก็เทศบาลนครรังสิตนะได้มาลงพื้นที่เพื่อรณรงค์ยุติความรุนแรงซึ่งเป็นงานของประจำปีของนครรังสิตในพื้นที่นี้เดี๋ยวก็จะเดินนะครับในการ รณรงค์ยุติความรุนแรงซึ่งก็ขอให้นะครับเราร่วมมือกันนะครับยุติความรุนแรงในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นบุตรหลานนะฮะและคนอื่นๆในครอบครัวของเรานะครับแล้วเราร่วมกันสร้างครอบครัวให้มีความสุขนะครับแล้วก็เราจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะช่วยกันขับเคลื่อนความสุขในจังหวัดปทุมธานีให้เราอย่างยั่งยืนครับ
ที่บริเวณด้านหน้าอาคารศาลา100 ปีวัดห้วยด้วน หรือวัดทานทหารอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ ได้มีการจัดพิธีสรงน้ำสรีระพระราชมงคลวัชราจารย์ หรือหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมเกจิชื่อดัง และอดีตเจ้าอาวาสวัดห้วยด้วนที่มรณภาพด้วยโรคชรา เมื่อเวลา 1:35 น.ของวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยมีข้าราชการพ่อค้าประชาชนและศิษยานุศิษย์เข้าร่วมพิธีหลายพันคนโดยในพิธีสรงน้ำสรีระหลวงพ่อพัดช่วงแรกเป็นพิธีสรงน้ำเฉพาะในส่วนของศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนทั่วไป เพื่อทำพิธีสรงน้ำขอขมาต่อหน้าสรีระของหลวงพ่อพัด ส่วนน้ำที่ใช้ทำพิธีสงฆ์จะเป็นน้ำที่ผสมด้วยกลีบดอกบัวสีขาว หลังจากนั้นหัวหน้าส่วนราชการและข้าราชการได้ตั้งแถวทำพิธีอัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทาน โดยมีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้นำข้าราชการตำรวจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเดินทางมาร่วมสรงน้ำสรีระหลวงพ่อพัดด้วย ส่วนพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมจะจัดขึ้นไปจนถึงวันที่ 3 ธันวาคม 2566 โดยยังไม่มีกำหนดวันพระราชทานเพลิงศพ และการเก็บรักษาสรีระของหลวงพ่อพัดจะถูกบรรจุไว้ในโรงแก้วที่จัดทำขึ้นและตั้งไว้อยู่ภายในห้องปลอดเชื้อ ขณะที่บรรยากาศในงานพิธีสรงน้ำสรีระของหลวงพ่อพัดคณะศิษยานุศิษย์ได้นำน้ำดื่มและอาหารคาวหวานมาตั้งโรงทานเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนภายในพิธีด้วย บริษัท Golden Life Business จำกัดพร้อมด้วยผู้บริหารและพนักงาน ผู้มีจิตศรัทธา ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนในการสร้างอุโบสถ โดยมีดร.ก้องโชติเทวัน พร้อมด้วยดร.จารุวรรณโชติเทวันเป็นประธานถวายผ้ากฐินสามัคคี แด่พระภิกษุจำพรรษา ณ วัดหนองแดงตำบลกันจุ อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายทัชกรกระบวนยุทธ นางปริดาภาคงศักดิ์พร้อมครอบครัว คณะผู้บริหารและพนักงาน ชาวบ้านหนองแดงได้ร่วมพิธีและทำบุญกฐินสามัคคี มีพระมหาแก้วกล้าสันตมโน เจ้าอาวาสวัดหนองแดงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และพระสงฆ์รวม 8 รูปประกอบพิธี โดยมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญบริจาครวมเป็นเงิน 484,251 บาท เพื่อสมทบทุนจัดสร้างพระอุโบสถของวัดหนองแดงที่ยังไม่แล้วเสร็จ เพื่อเป็นที่ประกอบศาสนกิจของพระภิกษุสงฆ์ในทางพระพุทธศาสนาต่อไป ที่อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร นายศรีศรีพุทธรินทร์นายอำเภอมหาชนะชัย เป็นประธานเปิดงานโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ วัดสิริวนาราม บ้านป่าตอง ตำบลฟ้าหยาด อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร โดยมีส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปลัดอำเภอ สมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอมหาชนะชัย ชมรมแม่บ้านมหาดไทยอำเภอมหาชนะชัย กำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรม และในโอกาสนี้นายอำเภอมหาชนะชัย ได้นั่งรถจักรยานยนต์พ่วงข้างลงพื้นที่ไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ และกลุ่มเปราะบาง พร้อมมอบถุงยังชีพจำนวน 20 ราย มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนในพื้นที่ตำบลฟ้าหยาดจำนวน 32 ทุน และถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ สำหรับกิจกรรมหลักของอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ในครั้งนี้ ประกอบด้วยกิจกรรมหลัก 4 กลุ่มกิจกรรม ประกอบด้วย กลุ่มกิจกรรมมหาดไทยคลายทุกข์ อาทิ ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเคลื่อนที่รับเรื่องราวร้องเรียน กลุ่มกิจกรรมด้านแรงงาน การส่งเสริมอาชีพและลดรายจ่ายประชาชน อาทิการให้บริการตัดผม กลุ่มกิจกรรมด้านเกษตร ปศุสัตว์ การส่งเสริมความรู้เศรษฐกิจพอเพียง อาทิการให้บริการทำหมันสุนัขและแมว กลุ่มกิจกรรมบริการการแพทย์และสาธารณสุข อาทิ การตรวจสุขภาพเบื้องต้นจากรพ.สต.และโรงพยาบาล
สำเนาบัตรประชาชน หลักฐานสำคัญในการทำธุรกรรมต่างๆ ซึ่งเหล่ามิจฉาชีพอาจจะนำสำเนาของเราไปใช้ในทางที่ไม่ดี และส่งผลร้ายต่อเราได้โดยไม่รู้ตัว นี่คือภัยไซเบอร์ การถ่ายเอกสารสำเนาบัตรประชาชนยังมีความจำเป็นอยู่ในการยื่นเป็นหลักฐานในการสมัครงานหรือการทำธุรกรรมต่างๆ และยิ่งในปัจจุบันการทำธุรกรรมหลายๆ อย่างจำเป็นต้องให้เราส่งเอกสารสำเนาผ่านทางออนไลน์ การส่งบัตรประชาชนของเราให้ปลอดภัยจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะถ้าป้องกันไม่ดีจะเป็นเครื่องมือชั้นดีที่มิจฉาชีพจะนำสำเนาของเราไปใช้งานในทางที่ไม่เหมาะสมได้ครับวันนี้ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์รวบรวม 5 เคล็ดไม่ลับที่จะทำให้ทุกคนส่งสำเนาบัตรประชาชนได้อย่างปลอดภัยครับ 1. อย่าถ่ายเอกสารหลังบัตรประชาชนโดยเด็ดขาด ในอดีตเราอาจจะคุ้นเคยกับการถ่ายเอกสารบัตรประชาชนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แต่ในปัจจุบันการถ่ายหลังบัตรประชาชนนั้นอันตรายมากครับ เพราะว่าด้านหลังของบัตรประชาชนจะมีชุดตัวเลขที่เรียกว่า Laser ID ซึ่งหน่วยงานภาครัฐ การสมัครลงทะเบียนรับสิทธิ์ต่างๆ รวมถึงแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการชำระเงิน จะใช้เลขหลังบัตรนี้ในการยืนยันตัวตนร่วมกับบัตรประชาชน ถ้ามิจฉาชีพได้ข้อมูลเลขหลังบัตรของเราไป อาจจะถูกนำไปสวมรอย ซึ่งเราอาจจะทั้งเสียสิทธิ์ และอาจจะเสียเงินโดยไม่รู้ตัว 2. ควรเขียนอะไรไปในสำเนาบัตรประชาชนบ้าง การเขียนรายละเอียดบนสำเนาบัตรประชาชนของเราเพื่อป้องกันการนำไปใช้ต่อเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ การป้องกันขั้นแรกคือการขีดคร่อมไปบนสำเนาบัตรประชาชนของเรา จากคำแนะนำของสำนักงานกิจการยุติธรรม ควรขีด2เส้นทับสำเนาบัตรแต่ห้ามขีดทับใบหน้าครับ การป้องกันขั้นที่ 2 คือการระบุว่าสำเนาบัตรประชาชนนั้นใช้เพื่อจุดประสงค์อะไร เช่น หากใช้ในการสมัครงานควรระบุไปด้วยว่าใช้สมัครงานกับบริษัทใด สมมุติว่าใช้สมัครงานกับบริษัท ABC ควรเขียนกำกับไว้บนสำเนาบัตรประชาชนระหว่างเส้นที่ขีดคร่อมว่าใช้เป็นหลักฐานในการสมัครงานกับบริษัท ABC เท่านั้น จากนั้นเขียนคำว่าสำเนาถูกต้อง ลงลายมือชื่อ และระบุวันเดือนปีที่เราใช้สำเนาบัตรประชาชนนั้นครับ ที่ต้องเขียนกำกับไว้แบบนี้ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้สำเนาบัตรประชาชนของเราถูกนำไปใช้ในจุดประสงค์อื่นนั่นเอง 3. เราควรเขียนรายละเอียดต่างๆไว้ที่ตำแหน่งไหน หลายคนอาจสงสัยว่าเราควรเซ็นสำเนาถูกต้อง รวมถึงเขียนวัตถุประสงค์ที่ใช้ไว้ตรงไหนดี ซึ่งบริเวณที่ควรเขียนที่จะปลอดภัยที่สุด ก็คือเขียนทับลงไปบนสำเนาบัตรประชาชนเลยครับ ที่สำคัญคือไม่ควรเขียนที่พื้นที่ว่างๆบนกระดาษรอบๆสำเนานะครับ เพราะถ้าหากมิจฉาชีพได้สำเนาบัตรประชาชนของเราใบนั้นไป อาจจะตัดรายละเอียดที่เราระบุไว้ และนำสำเนาของเราไปใช้ในกรณีอื่นได้อย่างง่ายดาย 4. การสแกนบัตรประชาชนในแอปพลิเคชันทางการเงินต่างๆ ในปัจจุบันแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์จะต้องให้เราสแกนบัตรประชาชนเพื่อเป็นการยืนยันตัวตน ในกรณีนี้เพื่อเพิ่มความปลอดภัย เราสามารถใช้วิธีที่มีการแชร์กันทางโซเชียลได้นะครับ ก็คือก่อนที่จะสแกนบัตรประชาชน ให้นำบัตรประชาชนของเราใส่ในถุงพลาสติกใส จากนั้นใช้ปากกาที่สามารถเขียนลงบนพลาสติกได้ เขียนระบุการใช้งานบนถุงซ้อนบริเวณบัตร ซึ่งศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ได้สอบถามกับสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ ETDA แล้ว ได้รับการยืนยันว่าวิธีนี้สามารถใช้ได้นะครับ และทาง ETDA ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ว่า หากกรณีที่ข้อมูลบางอย่างบนบัตรที่ไม่จำเป็นต้องส่งให้ผู้ขอข้อมูลนำไปใช้ เช่น ศาสนา ก็สามารถระบายปิดข้อมูลเหล่านั้นได้ด้วยเช่นกันครับ 5. ส่งสำเนาบัตรประชาชนเท่าที่จำเป็น และส่งให้กับบุคคลที่เชื่อถือได้เท่านั้น ข้อมูลบัตรประชาชนของเราเป็นเหมือนกุญแจในการทำธุรกรรมต่างๆ แทนตัวเรา รวมถึงการเข้าถึงข้อมูลอื่นๆของเราได้ ดังนั้นควรใช้สำเนาบัตรประชาชนในธุรกรรมที่มีความจำเป็นเท่านั้น และจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้ที่เราจะส่งสำเนาบัตรประชาชนให้นั้น เป็นผู้ที่เชื่อถือได้จริงๆ และนอกจากนั้นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือการเผยแพร่รูปบัตรประชาชนของเราผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ รวมทั้งแอปพลิเคชันในการสนทนาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปบัตรตรงๆ การนำมาถ่ายรูปคู่ หรือการเผลอถ่ายติดเข้าไปกับรูปภาพอื่นๆ โดยไม่ทันระวัง ก็ถือว่าอาจเป็นอันตรายนะครับ และทั้งหมดนี้คือ 5 วิธีที่จะทำให้เราใช้สำเนาบัตรประชาชนของเราได้อย่างปลอดภัยนะครับ มิจฉาชีพอยู่รอบตัวเราและตั้งใจจะหาทางหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวของเราอยู่ตลอด ดังนั้นควรป้องกันไว้จะปลอดภัยที่สุดนะครับ บนโลกออนไลน์มีอันตรายหลายรูปแบบที่คุณอาจไม่คาดคิดมาร่วมเฝ้าระวังและรู้ทันภัยที่อาจเกิดขึ้นได้กับชัวร์ก่อนแชร์ภัยไซเบอร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอาจทำให้เกิดผลเสีย เช็คข้อมูลให้ดีก่อนแชร์นะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
คือเอกองค์จอมทัพไทยผู้ทรงพระปรีชาชาญเป็นมิ่งขวัญเหล่าทหารถ้าเปี่ยมล้นด้วยพระบารมี ขอถวายเทิดพระเกียรติด้วยจงรักและภักดีแด่ราชวงศ์จักรีของพระราชา คือหลักชัยของแผ่นดินผู้ทรงเปี่ยมพระเมตตา เป็นมิ่งขวัญปวงประชาพระสถิตในดวงใจ ทรงนำความร่มเย็น ทรงเป็นจอมปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่ เป็นบุญของเราพ้องชาวไทยทั้งแผ่นดิน คือในหลวงผู้ทรงปิดทองหลังพระ คือในหลวงผู้ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญ ถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่10
เราจะ สืบสานรักษา และต่อยอด และครองแผ่นดิน โดยธรรม เพื่อ ประโยชน์สุขแห่ง อาณา ราษฎร ตลอดไป
ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่10ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญ ถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่10ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทรง พระเจริญ พระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ถวายสดุดีสรรเสริญ ขอจงทรงพระเกษมสำราญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ น้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่10